ดวงชะตานะคะของบางคนเนี่ยนะคะมีเหตุให้ต้องเสียทรัพย์อยู่ตลอดเวลาทั้งๆที่จริงๆก็เป็นคนประหยัดแล้วก็วางแผนดีนะคะวางแผนการเงินดีแต่มันมีเรื่องมันมีเหตุอะจะต้องเสียนะคะตรงนี้มันก็เป็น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 พื้นดวงนะคะแต่ถามว่านะคะเราจะต้องทำใจอย่างไรคือการแก้ไขดวงคือคำว่าดวงเนี่ยนะคะคือกรรมปรุงแต่งเรามาแบบนี้นะคะปรุงแต่งเหตุการณ์ปรุงแต่งสิ่งต่างๆที่เราจะต้องมาเจอนะคะที่ขันธ์ห้าของเราต้องมาเจอชีวิตเราต้องมาเจอและมันทำให้ใจเราทุกข์การรับกรรมก็คือการรับทั้งสุขและทุกข์รับเหตุการณ์ต่างๆนานาที่ทำให้เราสุขบ้างทุกข์บ้างนี่คือการรับกรรมขันธ์ห้าเป็นตัวรับกรรมนะคะเออถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วนะคะเราก็นะคะเออเหมือนกับทำใจนะคะเสด็จพ่อองค์เพชรเนี่ยสอนพี่มิ้นเสมอเลยนะคะว่าถ้าเรานะคะไม่เคืองโกรธเวลาที่จ่ายเงินนะคะจ่ายสิ่งที่ต้องจ่ายด้วยความเต็มใจนะคะเมตตาเมตตาเออสิ่งเหล่านี้เราไม่ได้เอาไปซื้ออะไรที่มันแพงที่ไหนมันไม่ได้เป็นการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะมันมีเหตุต้องเสียก็ดีแล้วที่มีจ่ายอะไรเงี้ยท่านให้พลิกนะคะวิธีคิดให้เป็นบวกจ่ายเงินไปด้วยโทสะเงินไม่เข้านะคะแต่ถ้าจ่ายเงินไปด้วยเมตตาด้วยความเข้าใจด้วยปัญญาด้วยการแบบเออปล่อยวางเออมันมันยังไงมันต้องเสียมันก็ต้องเสียแล้วก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับดวงชะตาคนอื่นว่าของบ้านนู้นได้เงินมาได้เก็บเต็มเต็มเลยของเรามีต้องเหตุต้องเสียตลอดอ่าอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้จิตของเราหม่นหมองนะคะมันทำให้จิตของเราหมดพลังแต่ถ้าเกิดเออของเราก็คิดว่าเออมันก็ดีแล้วที่มีให้จ่ายก็ต้องจ่ายไปไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวหาใหม่นะคะแล้วก็นะคะมีคุณธรรมนะคะในการจ่ายเงินด้วยเมตตานะคะเออเขาเออตรงนี้ลูกจะต้องใช้กิจกรรมนี้นะอ่าเราก็จ่ายให้ลูกนะอ่าอันนี้เงินรักษาพ่อแม่นะเอออันนี้เราก็ดูแลตัวเองนะเจ็บป่วยอะไรก็ดูแลมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่เคืองไม่โกรธเนี่ยนะคะเป็นการพลิกนะคะอ่าเหตุที่จะทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดกับเราซ้ำๆเพราะเราไปผูกกับมันด้วยความโกรธนะคะไม่พอใจยิ่งไม่พอใจยิ่งเรียกเหตุการณ์ให้เราเสียทรัพย์อะยิ่งอ่ะยิ่งเข้ามาแต่ถ้าเราพลิกซะปล่อยวางนะคะปล่อยปล่อยปล่อยนะคะเนี่ยนะคะมันจะเป็นกระแสบวกนะคะและต่อไปเนี่ยนะคะทรัพย์อะนะคะเงินทองชอบคนใจดีนะคะเงินทองทรัพย์สินเงินทองนะคะชอบคนกระแสของความใจเย็นความปล่อยวางดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเปลี่ยนนิสัยตัวเองในการเสียเงินในการจ่ายเงินออกไปนะคะเงินทองก็จะค่อยๆเข้ามานะคะแล้วก็กระแสแห่งความเย็นนั่นแหละมันจะเหมือนกับยังไงอะมันจะชำระชะล้างไอ้กรรมเก่าที่มันเป็นพลังงานที่มันเรียกเอ่อเขาเรียกว่าเรียกเหตุการณ์มาทำให้เราเสียทรัพย์เรียกเหตุการณ์มาทำให้เราทุกข์เพราะการเสียทรัพย์เนี่ยมันจะเบาบางลงนะคะอันนี้เป็นวิธีที่เสด็จพ่อองค์เพชรแนะนำไว้เลยนะคะแล้วก็พยายามนะคะอย่าแบบเหมือนกับ โกรธเคืองโกรธเคืองเรื่องเงินทองมากบางคนแบบนะคะบางคนคือแบบไม่ได้เลยเรื่องเงินนะคะเรื่องเงินเหมือนกับเป็นพระเจ้าเป็นใหญ่คือเข้าใจอยู่นะคะว่าเงินทองมันมันมันสำคัญนะคะแต่ถ้าเกิดมันทำทำให้มันแบบกุมหัวเราแบบยังไงอะเราจะโกรธเคืองแค้นทุกครั้งเลยที่ต้องเสียเงินเนี่ยตรงเนี้ยมันจะทำให้เราเหมือนกับ เอ่อเป็นคนใจร้อนนะคะเป็นคนใจร้อนเพราะเรื่องเงินนะคะเนี่ยตรงเนี้ยนะคะมัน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 จะทำให้เรามีวิบากกรรมแล้วก็ทำให้เราไปไม่ดีนะคะแต่ถ้าเกิดเออเราเปลี่ยนซะเออเสียเสียก็ต้องเสียเนี่ยอยู่ไม่ถึงร้อยปีก็บริหารจัดการมันไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้รวยแต่ว่ามันก็พอมีจ่ายไปแต่ละครั้งก็ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยนะคะนะคะปรับใจให้เป็นอย่างนี้แล้วจะดีเองค่ะแล้วก็พยายามทำทานบ่อยๆด้วยนะคะสละออกใจดีสละออกใจดีเงินทองจะเข้ามากขึ้นเองค่ะ